สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้อีกวันหนึ่งให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
ลูกาบทที่สิบข้อสิบเก้า นี่แน่เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง ให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย มัทธิวสิบหกข้อสาม พอรุ่งเช้าพวกท่านก็พูดว่าวันนี้จะมีพายุฝน เพราะท้องฟ้าสีแดงและมืดครึ้ม ท้องฟ้านั้นท่านทั้งหลายยังรู้จักสังเกตและเข้าใจ แต่หมายสำคัญแห่งกาลเวลานี้ พวกท่านกลับไม่เข้าใจ เยเรมีย์สามสิบสามข้อสาม จงทูลเราและเราจะตอบเจ้า และจะบอกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นแก่เจ้า เอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบหก จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย
ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าการดำเนินชีวิตในยุคสุดท้ายนะคะ พระคำของพระเจ้าก็บอกเราว่าเราจำเป็นจะต้องพึ่งพาความเชื่อที่มีพระเยซูคริสต์เพราะว่าพระองค์ได้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าแล้วก็ทรงเสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อที่จะรับความบาปของเราไถ่เราออกจากอาณาจักรแห่งความมืด และพระองค์ปรารถนาที่จะให้เรามีความเชื่อเพื่อเราจะเดินไปกับพระเจ้าเพื่อเราจะรับพระสัญญาของพระเจ้า เราเป็นลูกของพระเจ้าเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตที่รับพระสัญญารับมรดกนะคะ เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าเราต้องยอมรับพระคำ เมื่อเรายอมรับพระวจนะเข้าไปในชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตในโลกใบนี้เราจะกลายเป็นคนที่มีสิทธิอำนาจ ความบาปไม่มีสิทธิที่จะทำลายชีวิตของเราได้อีกต่อไปเพราะว่าอะไรคะ เพราะเราเชื่อฟังพระวจนะ เพราะเราดำเนินชีวิตในยุคนี้โดยการที่เราคิดถึงพระสัญญาของพระเจ้า ระบบความเชื่อของเราไม่พัง ระบบความเชื่อของเราเป็นระบบที่เหนือธรรมชาติ ทำให้ชีวิตของเราสามารถที่จะเคลื่อนต่อไปได้ นี่คือเป็นวิธีการที่มารซาตานแตะต้องเราไม่ได้ บาปแตะต้องเราไม่ได้ ควบคุมชีวิตของเราอีกต่อไปไม่ได้ เอเมน ชีวิตของเราเป็นของพระเจ้า เราถูกถอนรากถอนโคน ผลที่ไม่ดีของมารซาตานที่เคยมาปลูกมาหว่านเอาไว้ในชีวิตของเรา ในพงศ์พันธุ์ของเรา ในบรรพบุรุษของเราไว้ในโลกนี้ พระเจ้าบอกว่าพระองค์เสด็จเข้ามาเพื่อจะทำลายกิจการงานของมารซาตาน และพระองค์ได้ทรงถอนรากถอนโคนของมารซาตานออกไปจากชีวิตของลูกของพระเจ้า ทุกคนที่รับความรอด ทุกคนได้รับความเชื่อทุกคนได้รับพระเยซูคริสต์เข้าไปในชีวิต มันหมายถึงการที่เรารับความรอดรับฤทธิเดชรับสิทธิอำนาจรับชีวิตใหม่บังเกิดใหม่สิ่งสารพัดเก่าๆจะล่วงไปนี่เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นพระเจ้าจะให้เรารับพระสัญญา รับมรดกก็คือรับพระคำนี้แหละ รับความเชื่อนะคะดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าอย่าดำเนินชีวิตโดยที่เราไม่มีพระวจนะคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต เรามีพระสัญญาเรามีมรดกของเราก็คือพระวจนะถ้าเราบอกว่าเราเชื่อพระเยซูคริสต์ เราต้องวางใจในพระคำเราต้องรักพระคำเราต้องทำตามพระคำให้ได้นั่นคือเส้นทางของผู้เชื่อนั่นคือเส้นทางในยุคสุดท้ายที่เราจะยึดพระเยซูคริสต์ ที่เราจะยึดพระเจ้าไว้ให้มั่น เอเมนความรอดเนี่ยนะคะไม่เพียงแต่รอดจากบาปเท่านั้นพระองค์ให้เราสามารถที่จะรอดจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่เพียงแต่บาปออกจากเราโรคต่างๆก็จะรับการรักษา นี่คือการดำเนินชีวิตที่ใช้พระวจนะและออกพระนามของพระเจ้าและมั่นใจในความรอดมั่นใจในพระเยซูคริสต์จดจ่อที่พระเจ้าอย่าจดจ่อที่ปัญหาเราจะเกรงถ้าเราจดจ่อที่พระเจ้าเราจะผ่อนคลายเราจะรับกำลังเราจะรับฤทธิเดชเราจะรับมิติฝ่ายวิญญาณถ้าเราจดจ่อที่ปัญหาจดจ่อที่บาปจดจ่อที่สิ่งสารพัดเก่าๆเราจะเกรงเราจะเครียดเราจะกลัวเราจะไม่มีสันติสุขเพราะเราได้ยินแต่เสียงโลกเสียงปัญหาเสียงโลกไม่เพียงแต่เสียงโรคเท่านั้นนะเสียงโลกนี้นะคะก็เต็มไปด้วยปัญหาความวุ่นวายยุคสุดท้ายมันมีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้าย เพราะนั้นหมายสำคัญที่เราเห็นใช่ไหม ในมัทธิวบทที่สิบหก ข้อที่สามให้คุณสมจิตอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พอรุ่งเช้าพวกท่านก็พูดว่าวันนี้จะมีพายุฝน เพราะท้องฟ้าสีแดงและมืดครึ้ม ท้องฟ้านั้นท่านทั้งหลายยังรู้จักสังเกตและเข้าใจ แต่หมายสำคัญแห่งกาลเวลานี้ พวกท่านกลับไม่เข้าใจ
พระเยซูต้องการที่จะเตือนเรา เตือนคนยุคสุดท้ายโดยเฉพาะคริสเตียนคริสตจักร เราสังเกตในเรื่องธรรมชาติได้ และทำไมเราจะสังเกตในยุคสุดท้ายไม่ได้ว่าเหตุการณ์ร้ายเหตุการณ์ด่วนกำลังเกิดขึ้นตามพระวจนะเราจำเป็นจะต้องรักษาจุดยืนของเรา รักษาการเวลาที่พิเศษที่พระเจ้าจะทำอะไรที่พิเศษในยุคสุดท้าย มารก็จดจ่อพิเศษที่จะทำลายคนในยุคสุดท้ายส่งแต่เรื่องยากๆลำบากวิบัติสงครามการกันดารอาหารโรคระบาด สารพัดที่มารซาตานที่จะอาละวาดผู้คนพอยุคสุดท้ายแต่สำหรับเราที่เชื่อพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าให้ดูหมายสำคัญที่มาจากพระวจนะที่พระเจ้าเตือนเรา การที่เรารู้จักหมายสำคัญธรรมชาตินั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้าให้เราพิจารณาในการดำเนินชีวิตแต่ละวิแต่ละวันเรายังสามารถที่จะวิเคราะห์ได้เลยว่าอันนี้ฝนจะตกอันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้อากาศมันเป็นเราสามารถคาดคะเนแล้วก็สามารถที่จะรู้ได้ แต่เมื่อยุคสุดท้ายมีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายการที่เราไม่เฝ้าระวังชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตในยุคนี้ก็เท่ากับเราไม่เข้าใจสิ่งที่พระเจ้าพูดไม่เข้าใจยุคสุดท้ายว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นมีเรื่องด่วนเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นแน่นอน แต่เมื่อเราจดจ่อที่พระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเป็นการเตรียมชีวิตในการที่ดำเนินชีวิตในยุคสุดท้ายอย่างฉลาด คริสเตียนเป็นคนที่มีสติปัญญาคริสเตียนเป็นผู้ฉลาดนะคะถ้าเราสนใจพระเจ้าจดจ่อการที่เราตัดสินใจเอาพระเจ้าก็คือเราฉลาดแล้ว การที่เราไปต่อกับพระเจ้ายิ่งเพิ่มความฉลาดการที่เราไวต่อเสียงพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าจะเปิดเผยเมื่อเราอธิษฐานเยเรมีย์บทที่สามสิบสามข้อที่สามให้คุณสมจิตอ่าน
จงทูลเราและเราจะตอบเจ้า และจะบอกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นแก่เจ้า
นี่คือพระคัมภีร์ที่มีข้อเป็นความลี้ลับ หรือเป็นเส้นบางๆที่อยู่ในชีวิตของผู้คนที่รู้จักกับพระเจ้าเมื่อเราเจอปัญหาเราเจอการทดสอบเจอการทดลองพระเจ้าให้พระคำของพระเจ้าเตือนสติเราบอกว่าจงทูลเรา บางครั้งเราอยู่ในยุคนี้หลายคนเป็นคริสเตียนแต่ไม่เคยทูล ไม่เคยคร่ำวอดไม่เคยที่จะอธิษฐานเอาจริงเอาจัง เพราะว่าอะไรคะเพราะการอธิษฐานนั้นทำให้เราเห็นการอัศจรรย์ทำให้เรามีพลังทำให้เรามีกำลังทำให้เราเผชิญกับยุคที่ชั่วร้ายได้ เราจะไม่กลัวเราจะไม่เกรงเราจะไม่เครียดเมื่อเราใช้เวลาที่จะทูลต่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดจะพึ่งพาพระเจ้าในยุคสุดท้ายคนที่ฉลาดจะต้องพึ่งฤทธิเดชของพระเจ้าผ่านการอธิษฐานผ่านการอ่านพระคำผ่านการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าจดจ่อต่อพระพักตร์พระเจ้าความเชื่อของเราจึงจะเคลื่อนต่อไปได้และพระเจ้าจะให้เราพักสงบได้ด้วยมีสันติภาพสันติสุข นะคะเราจะไม่ดำเนินชีวิตเหมือนโลกเราจะไม่ดำเนินชีวิตดิ้นรนกระสับกระส่ายทุรนทุรายแล้วแต่ปัญหามันจะผลักดันเราไปแล้วแต่ความบาปจะผลักดันเราไปแล้วแต่วิญญาณชั่วมันจะไล่ล่าเราวันนี้เราต้องลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องเราจะมีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูเราต้องเป็นคนที่ฉลาดในมิติฝ่ายวิญญาณ เมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราอยู่ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าจงทูลเราเราจะตอบเจ้าพระเจ้าจะตอบไม่พอพระเจ้าจะเปิดเส้นทางพระเจ้าจะเปิดเผยการเคลื่อนไหวของมารเราก็จะรู้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ถูกอันนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า พระเจ้าจะเปิดเผยให้กับคนที่ติดสนิทกับพระเจ้าและพระองค์จะให้เราชนะบาปชนะมารชนะอำนาจอิทธิพลแห่งความมืดผีมารซาตานที่ไล่ล่าที่มันบอกว่ามันโกรธจัด ยุคสุดท้ายมารซาตานโกรธจัดเราจะไม่ประเมินศัตรูต่ำ แต่เราจะพึ่งพาพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าศัตรูมันอาละวาดจัด นะคะแม้เพียงแต่เราจะครอบครองร่วมกับพระคริสต์หาอยู่หากินได้แต่เราจะต้องทำสงครามด้วย เราจะต้องใช้ความเชื่อ ความเชื่อเป็นเหตุให้เราได้รับสิทธิอำนาจได้รับคำตอบ ถ้าเราไม่เชื่อพระเจ้าไม่พอพระทัยถ้าเราเชื่อเราก็จะได้รับตามเราเชื่อ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสถานที่บริสุทธิ์คริสตจักรและการติดสนิทกับพระเจ้าการที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าสม่ำเสมอนั่นคือสถานที่ที่มีการเจิมเพื่อเราจะเพิ่มพลังเพิ่มฤทธิเดชเพิ่มความเชื่อของเราที่เราจะสามารถที่จะได้รับการเปิดเผยสำแดงเมื่อเราเมื่อเราเข้าใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าจงทูลเราเราจะตอบเจ้า นะคะเราจะตอบเจ้า เราจะไม่ดำเนินชีวิตโดยที่เราไม่ติดสนิทกับพระเจ้าโดยที่เราไม่ได้ใช้เวลากับพระเจ้าโดยที่ที่เราไม่มีที่เฉพาะเจาะจงของเรากับพระเจ้าความสัมพันธ์ส่วนตัวก็คือเยเรมีย์บทที่สามสิบสามข้อที่สามจงทูลเราเราจะตอบเจ้า วันนี้ใครก็แล้วแต่ที่เข้าเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะตอบพระเจ้าจะเปิดเผยสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่ซ่อนเร้นลี้ลับต่างๆที่มารซาตานวางกับดักหรือหลุมพรางหรือมีการทดสอบทดลองเราก็จะผ่านได้ปัญหาใหญ่ปัญหาเล็กเราก็จะผ่านได้เราจะมีกำลัง เหมือนเราฟังพระคำเมื่อเช้ามีการทดลองหลายระดับ เมื่อเราอธิษฐานใช้เวลากับพระเจ้ามาทุกระดับเราชนะทุกระดับเราผ่านได้ทุกระดับเพราะว่าเรามีเวลาที่บริสุทธิ์กับพระเจ้าเรามีความสัมพันธ์พิเศษกับพระเจ้า ทำไมเราพูดกับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ นะคะ พระเจ้าไม่ตายพระเจ้ายังต้องการความสัมพันธ์ต้องการที่จะไปต่อกับเรา ขอให้เรารักษาระดับความเชื่อระดับการเจิม การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเมื่อพระเจ้าเปิดเผยมันหมายถึงพระเจ้านำเราพระคัมภีร์อยู่ใต้พระคุณ เราต้องทอมใจที่จะให้พระเจ้าเข้ามา แล้วพระคุณของพระเจ้าจะทำงานพิเศษสำหรับคนที่ทอมใจพึ่งพาพระเจ้า การอธิษฐานเป็นการพึ่งพาพระเจ้าการอธิษฐานเป็นการที่เราทอมใจต่อพระเจ้าไม่ใช่ทอมใจต่อมนุษย์ การที่เราพูดคุยกับมนุษย์ก็คือเรายอมรับฟังกันและกัน การที่เราให้เกียรติแก่กันและกันแต่การที่เรามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเรากำลังอยู่ใต้พระคุณพระคุณจะไหลต่อคนที่พึ่งพาพระองค์แล้วก็ถ่อมใจแม้ว่าเราจะเป็นคนที่มีความบาปนะคะแม้ว่าเราจะเป็นคนบาปแต่เมื่อเรายอมอยู่ใต้การครอบครองการควบคุมดูแลของพระเจ้าพระคุณจะทำงานบาปก็จะอยู่ต่อไม่ได้เพราะเราอยู่ในพระคุณอยู่ใต้พระคุณไม่ได้อยู่ในกฎบัญญัติเพราะคุณคือเราไม่ได้ทำเองแต่พระเจ้าจะทำให้ พระเจ้าจะจัดให้พระเจ้าจะโปรดปรานพระเจ้าจะนะคะนำเรา เมื่อเราเข้าใจในเรื่องนี้เราจะรู้ว่าชีวิตของคริสเตียนเป็นชีวิตที่ฉลาดที่มีพระเจ้าอยู่กับเราที่พึ่งพาพระเจ้าเป็นที่ถ่อมใจให้กับผู้ยิ่งใหญ่ที่ถ่อมใจให้กับพระเจ้าผู้ทรงรักเราฉันจะชอบพูดเรื่องที่บอกว่าไม่มีใครอธิษฐานแทนเราไม่มีใครรักเราเท่ากับพระเยซู เพราะนั้นเราต้องรู้นะคะ จุดสุดยอดสำหรับเราอย่าไปอาศัยแต่คนอื่นเราต้องรู้จักที่จะมีกำลังภายในส่วนตัวเรากับพระเจ้าเราต้องเป็นคนที่เชื่อมต่อกับพระเจ้าโดยตรง เราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่าเราจะไม่พึ่งพากันและกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามันมีอยู่แล้วในคริสตจักรในพี่น้อง นะคะแต่ว่าการที่เรารับพระคุณโดยตรงเราจำเป็นจะต้องมีพระวจนะคำของพระเจ้าที่เตือนสติเราก็คือจงทูลเราเราจะตอบเจ้า และพระเจ้าจะเปิดเผยด้วย สิ่งที่ลี้ลับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เราก็จะชนะไปกับพระองค์ พระองค์ทรงรักเราเป็นต้นทุนอยู่แล้ว อย่าเมินเฉยต่อการเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่าเมินเฉยต่อความเชื่อต่อกิจกรรมฝ่ายวิญญาณที่พระเยซูได้ทรงจัดให้กับผู้เชื่อมันมีประโยชน์ต่อเราทุกอย่าง เอเมน ไม่มีว่าเสียเปรียบนะ การที่เราติดสนิทกับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ทุกคนพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าทุกสถานการณ์พระเจ้าทำให้เราได้ ถ้าเรารักพระองค์ ให้เราเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้านี่คือการดำเนินชีวิตในยุคสุดท้ายเราจำเป็นจะต้องมีสติปัญญา ที่จะสังเกตวันเวลาเวลาตอนนี้มันเป็นยังไงฤดูกาลแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ เราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างคนของพระเจ้า อย่างอัศจรรย์อย่างเหนือธรรมชาติอย่างที่เราขาดพระเจ้าไม่ได้เอเมน เพราะฉะนั้นเวลาเป็นเส้นตรง ไม่ใช่วงกลม เวลามันอยู่กับเราเราต้องแบกเวลาอยู่ตลอดเวลาเมื่อวานก็คือหมดไปแล้ว เส้นตรงก็คือไปข้างหน้า ไม่มีว่าเราจะกลับมาได้อีก เราจะไม่ได้หนุ่มขึ้นหรอกนะแม้ว่าคนจะใช้หยุกยาสมุนไพร <laughs> แม้แต่มณีแดงก็เอาไม่อยู่หรอกค่ะ มันจะต้องจากโลกนี้ไปแน่ๆเราจะต้องติดตามพระเจ้าอย่างมีสติปัญญาขอบคุณพระเจ้านะ พระเจ้าก็บอกเราในเรื่องวันเวลาอายุก็บอกเรา อายุก็เป็นตัวบ่งบอกให้เรารู้เรื่องเวลาของเรากับพระเจ้า เวลาเท่านี้เราก็ควรจะรู้แล้วว่าร่างกายก็ดี <laughs> หลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะบอกเวลา ให้กับเราทราบว่าเรามีกำลังมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นยุคสุดท้ายก็บอกเวลาให้เราทราบว่าโลกนี้ใกล้แล้วใกล้พระเยซูจะเสด็จกลับมา ใกล้ที่พระองค์จะมารับเจ้าสาวมารับคริสตจักร เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องใส่ใจสนใจในยุคสุดท้ายเราจะไม่เพลิดเพลินแต่กับโอ้สิ่งของในโลกนี้ แน่นอนเราต้องครอบครองแน่นอนเราต้องมีเงินแน่นอนเราจะต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่เราต้องมีมากกว่านั้นก็คือความเชื่อความมั่นใจในพระสัญญา ความรอดจะไม่ตกหล่นการพัฒนาเรื่องความเชื่อของเราก็จะต้องเข้มข้นมากกว่ายุคใดๆเราจะต้องจดจ่อกับพระเจ้ามากขึ้น เราถึงจะมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่อง มีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรู มารซาตานโจมตีความเชื่อเรายุคสุดท้ายมารซาตานโจมตีความเชื่อของคริสเตียนทำไมคะเพื่อจะไม่ให้เราติดตามพระเจ้าได้เพื่อมันจะกระชากลากดึงเราไปลงนรก แต่พระเจ้าต้องการแย่งชิงเราไปสวรรค์ขอให้เรารักษาระดับความเชื่อ มารซาตานจะส่งปัญหาส่งการทดลองต่างๆเข้ามา วางกับดัก หลุมพรางต่างๆในยุคสุดท้ายเพราะฉะนั้นขอให้เรามีความเชื่อพัฒนาความเชื่อให้เราจดจ่อต่อพระพักตร์ของพระเจ้าให้เราที่จะสนใจสถานที่บริสุทธิ์ การทรงนำการที่เราอยู่ภายใต้พระคุณ บาปก็จะไม่อยู่มารก็จะไม่กล้าลุยเราก็จะไปกับพระเจ้าพระคุณไม่ได้เราเก่งแต่พระเจ้าเก่งพระเจ้าทำแทนเราพระเจ้าต่อสู้แทนเราพระเจ้าจะช่วยเราพระเจ้าจะโปรดปรานเรายุคสุดท้ายนี้เราต้องการพระคุณมากขึ้นยุคสุดท้ายนี้เราต้องการฤทธิเดชยุคสุดท้ายนี้เราต้องการการเจิมยุคสุดท้ายนี้เราต้องการพระวิญญาณยุคสุดท้ายเราต้องการสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องเรามีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูเราจะไม่หันเห อย่าไปพึ่งกำลังของตัวเองต้องฉลาดคนในยุคโบราณโบราณพระเจ้าก็ยังบอกว่าโอ้ฝนจะตกเขาก็ยังรู้และยุคนี้ถ้าขาดฤทธิ์เดชขาดพระวิญญาณเราไปต่อไม่ได้เพราะมารซาตานอาละวาดจัดเราจำเป็นจะต้องจดจ่อที่พระพักตร์ของพระเจ้าและเราก็จะได้ครอบครองร่วมกับพระเจ้าเงินและทองเป็นของพระเจ้าไม่ใช่มารมารไม่มีเงินนะคะผีไม่มีเงินแต่พระเจ้ามีเงินให้กับเราขอให้เราที่จะใช้สิทธิอำนาจฤทธิเดชพระเจ้ามีวันเซอร์ไพรส์พระเจ้ามีวันที่จะให้เราได้หายดีคนที่เจ็บป่วยจงรับการรักษาโดยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในนามพระเยซูเราขับทุกโรคออกไปเราขับทุกกิจการงานของมารซาตานออกไปเราสั่งทำลายทุกปัญหาโดยฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเจ้าในพระสัญญาของพระเจ้าลูกาบทที่สิบข้อที่สิบเก้าบอกกับเราชัดเจนว่าเรามีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่องเรามีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูเพราะว่าเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าเราเชื่อมต่ออยู่กับพระองค์ตลอดเวลา มารซาตานไม่มีสิทธิ์แตะต้องเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าคนที่เจ็บป่วยรับการรักษาปัญหาทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะเราขับออกไปมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามถ้าเราเชื่อเราสามารถที่จะขับปัญหาใหญ่ๆออกจากชีวิตของเราได้ ในนามพระเยซูทุกปัญหาเราสั่งสำทับเราขับออกไป ออกไปจากชีวิตของเราทั้งส่วนตัวและส่วนรวม สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้า โอ้ราบาชากะปะปะปะพี่น้องที่เจอการทดสอบทดลองให้เขาผ่านได้ชนะได้โดยฤทธิ์เดชพระวิญญาณเมื่อเขาลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจโอ้พระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะโรคอะไรก็แล้วแต่โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคโอ้ทุกโรคจงออกไปผีทุกผีที่มารบกวนเราส่งปัญหาโน่นนี่เข้ามาเราสั่งซ้ำทับเราขับมันออกไปในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ชาราราบาราบาราบา โอราบาชากาบาบาราบาราปลดปล่อยเสรีภาพฤทธิ์เดชของพระเจ้า อยู่กับเราทุกคนเมื่อเราลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจ โอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะตอบเรา เมื่อเราทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าจะตอบเรา การเจิมพิเศษลงมาในเช้าวันนี้ การเจิมพิเศษลงมาเหนือพี่น้องของข้าพระองค์เมื่อแต่ละคนมีความเชื่อและลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจ พระองค์จะตอบคำอธิษฐานเรา โอ้สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่นเราจะขับผีออกเราจะวางมือคนเจ็บคนป่วยคนเหล่านั้นจะหายโรคเมื่อเราพูดภาษาแปลกๆโอ้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะเพิ่มขึ้นอีก ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอวยพรทุกท่านอวยพรทุกคนที่จดจ่อกับพระเจ้าพระองค์จะเปิดเผยสำแดงพระองค์จะค่ะโอ้พระองค์จะค่ะสิ่งที่เร้นลับสิ่งที่มารซาตานวางกับดักพระองค์จะเปิดเผยและพระองค์จะปกป้องพระองค์จะนำชีวิตของเขาขอพระองค์อวยพรพี่น้องของข้าพระองค์มีกำลังขึ้นในฤทธิ์เดชอันมหันต์ของพระเจ้ามีสิทธิอำนาจพระองค์เจ้าค่ะในการดำเนินชีวิตในยุคสุดท้ายวิญญาณล่อลวงวิญญาณหลอกลวงมากมายแก๊งต่างๆเกิดขึ้นมากมายแต่เราจะผ่านได้เราจะเหยียบงูร้ายแมงป่องเราจะมีกำลังมากกว่ากำลังของพวกเหล่านั้น โอ้รามบาชกะปะปะเราต่อต้านยุทธอุบายของพยามารเราต่อต้านพระองค์เจ้าค่ะวิญญาณชั่ว ผีมารซาตานเราปลดอำนาจของศัตรูลงในนามพระเยซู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 เรารับกำลังใหม่รับฤทธิเดชรับชัยชนะ ทุกเรื่อง สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิทธิอำนาจนี้ที่พระองค์ทรงให้กับผู้เชื่อทุกคน และให้กับคริสตจักรมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบแปดบอกกับเราว่าฤทธิเดชมากมายพระองค์มอบให้กับคริสตจักร มัทธิวบทที่สิบแปดข้อสิบแปดก็บอกกับเราชัดเจนว่าเมื่อเราอนุญาตสิ่งใดพระเจ้าก็อนุญาตสิ่งนั้น พระเจ้าให้อำนาจกับผู้เชื่อเราจะไม่นอนหลับทับสิทธิ์เราจะลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจ จนกว่าเราจะชนะ สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าและเราชนะอยู่แล้วเพราะว่าเรามีพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงชนะโลกแล้ว สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ชาโลมชาโลมเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะ ค่ะเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ชาโลมชาโลมค่ะ